วันนี้เราจะมาเล่น The Finals กันครับ เกมยิงๆที่เดินเกมอย่างรวดเร็ว ที่พอลองเล่นจริงๆ คือมันสนุกกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย ระวังระวังระวังเรียบร้อยโอ้สวยมาก และครั้งนี้เราก็มากับกรเจ้าเก่า พร้อมกับ challenge สุดพิสดาร เราต้องพูดภาษาแมวแทนภาษาคนครับ
แมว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 
จ้ะและด้วยตอนอัดเมาส์ผมมันเจ๊งครับ คลิกไม่ค่อยติดเพราะงั้นผมที่กากอยู่แล้ว มันก็จะกากขึ้นไปอีกครับ หาปุ่มกดยิงกันใช้เมาส์ไม่ได้เราต้องใช้ปุ่มอื่น
ปุ่มข้างๆยิงได้ไหมอะปุ่มข้าง
เออเมาส์3เนี่ยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะคลิกขวาเราเมาส์กลางไปกดยิงนิ้วโป้ง <laughs> กดเล็งนิ้วชี้ เอาเลยเว้ย
ๆถ้าเข้าเกมไปอ่ะจะไม่พูดกันแบบนี้
ได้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 
แมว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  อ๋อโอ้ยโดนแมวไป โอ้ แมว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  แมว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  เมลีมันกดปุ่มไหนวะ วีโอเค แมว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 ตายหมดเลยแมวแมวแมว แมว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  แมว
ไม่เข้าใจสักคำเลย พูดอะไรวะ
แมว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  แมว แมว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  แมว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 
อ๋อเอาได้แล้วนี่หว่า
แมวไฟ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 
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เมลีมันกดปุ่มไหนวะ วีโอเค
วีวี ไม่บูไม่บูไม่บูแมวแมวแมว แมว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 
อย่างน้อยที่3อย่างน้อยที่3มันมีกัน3ทีมนี่หว่าสตันกันดีไหมอ่ะ ดีเนาะ
ไม่โม่แมว แมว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  แมวใจกันไม่ไหวมาแล้วสิมูมาแล้ว แมวแมว
โอ้ยนี่คนญี่ปุ่นนี่หว่าของนิชาเยเชียเซ่
แมว แมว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 
มันกำลังขึ้นมาแล้ว เอาตังกาแฟแล้ว ไม่ได้ไม่ได้
ช่วยด้วยแมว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 
แมวแมวแมวป้องป้อง
แมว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 แม
แมวแมวแมว แมว
ว
แมวแมว
คือมันยากนะ มันยากจริงๆนะ กับไอ้ใช้ปุ่มข้างๆยิงเนี่ย หวังว่าคุณจะเข้าใจผมเนาะ เพราะงั้นคลิปนี้ผมก็จะตายบ่อยหน่อยอ่ะ เอาเป็นว่ารอบถัดไปเราจะเปลี่ยนเป็นโหมดน้องหมากันครับ
เสียงชิวาว่ามันร้องไง
เผาเผา เผา เผา
ตายตาย
เผา เผา เผา
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอาเลยเอาเลย
เผา เผา
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนไม่รอด ไว้ไว้ไว้สู้สู้
เผาเผา
สู้สู้ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
เอา ไปไป
เดี๋ยวนะเล่นมายังไม่ชนะเลยนะ <laughs> วันนี้
จะชนะไหมวันนี้บอกตามตรงผมเองก็ไม่รู้ เพราะนอกจากฝีมือจะห่วยแตกแล้วยังไม่พอ เมาส์มันยังเสื่อมสภาพอีก
มันไม่เล็งคลิกขวาคลิกขวาเล็งที่เว้ยเล็ง เล็งเล็งไม่เล็งอ่ะ <laughs> เมาส์ เฮ้ย ด้านบนด้านบน คลิกขวาเล็งให้หน่อยสิเว้ยโอ้โหมันไม่เล็งให้เร็ว <laughs> คลิกขวาให้หน่อยโอเคโอเคคลิกขวามาแล้วโอ้สุดยอดเก่งมากจ้ะเดี๋ยวนะมีคนมามีคนมามีคนมาลืมเห่าแล้วลืมเห่าแล้ว
ไปไกลก็แบบเนี้ย
อ๋อเนี่ยอ๋อโอเคด้านบนด้านบน อ๋อ เราฆ่าแทงแทงตายแทงตาย let's go ระวังระวังระวังเรียบร้อยด้านบนด้านบนด้านล่างด้านล่างสวยมากสวยมาก ไหนวะ ไฟ ระวังระวังเอาได้แล้ว let's go let's go โอ้ยเหนื่อยชิบหาย เมาส์คลิกขวาให้หน่อยขอบคุณครับโอ้โห ถ้าเราเปิด voice chat เขาจะรู้สึกไงวะคนที่เล่นกับเราอะ คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาเล็งให้หน่อยปืน มันเคลี้ยงไงอย่างนั้นอะ
กด F แล้วก็คลิกซ้ายอ่ะ
โอ้ยคลิกซ้ายน่าจะยากหน่อยสำหรับ อ้าว เบาไปคลิกขวาให้คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาคลิก
ตายแล้ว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 
เล็ง เราเล็งได้แล้วเราเล็งได้แล้ว ป้อมป้อม โอเคมาแล้ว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 มันพุ่งมาแล้วมันพุ่งมาแล้ว อ้าว อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไอ้นี่ไอ้นี่อย่ายุ่งกับเรา
รอบนี้ก็แพ้เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องดูหรอก เพราะมันไม่มีอะไร
เมียวเมียว
แม่ แม่ อุ้ยแม่
เมียวเมียวตรงไหนหลัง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 โอเคเมียวเมียวเมียว
คนไทยนี่หว่าชาดำ เก็บป้อมปืนมาให้เราหน่อยได้ปะ เราทิ้งไว้ตรงนู้น
คิดเองดิ
มาแล้ว let's go เปียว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  มามีคนมามีคนมาตามมาตามมาช่วยด้วย เราจัดการไปแล้วเลย อ้าวชนะแล้วเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต้มเราน้อยสุดเราจะมาพูดอะไรวะกันเดือดลันเชอร์เรส ปีกา ชู
คน
ไปเร็ว
ไหนวะ
ยิงเลยยิงเลยระเบิดระเบิด
ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย ช่วยด้วยดู
ไม่ไหวปืนนี้ไม่ไหวใช่ไม่เป็นคือผมใช้ไม่เป็นครับเปลี่ยนจ้ะไม่เอาแล้วปืนยิงระเบิด ยิงยิงยิงกระสุน มันตายใช่ไหมมันตายมันตายโอเค โอเคโอเคสวยมาก ขี้ขวาออกไปออกไป กระสุนหมดกระสุนกระสุน กระสุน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  เขามาว่ามันไม่ใช่ ไหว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  เอ้ยอย่าตกใจ ดีเทคดีเทคดีเทค
กูติ
โปเทคปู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 ไทยรูปส่งกันพอดี ในทุกที่เป็นดีจุงใจ ปูปูปูไทยอร่อยถึงใจโอ้ยหยุดอยู่ไหนวะ
แล้วเป็นเราที่เราชนะอีกครั้งหนึ่ง
สุดยอดไปเลยโอ้ยแสบคอ